สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเคพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ ช่องที่จะทำวิดีโอเผยแผ่วัตถุมงคลที่ผมสะสมอยู่ที่แท้และทันเท่านั้นนะครับ EP นี้นะครับ ผมก็มีวัตถุมงคลอีก 2 ชิ้นนะครับ ที่หาชมได้ยากนะครับ และสร้างออกมาน้อยนะครับ ของ 2 เกจินะครับ ของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ จะมาทำวิดีโอให้รับชมนะครับใน EP นี้นะครับ EP นี้ผมต้องเกริ่นก่อนนะครับ วัตถุมงคลที่ผมเอามาให้ชม 2 ชิ้นนี้เป็นวัตถุมงคลที่แท้ดูง่ายนะครับ และมีธรรมชาติมาเต็มนะครับ มีธรรมชาติทุกจุดนะครับ แล้ววัตถุมงคล 2 ชิ้นนี้เป็นวัตถุมงคลที่มีแหล่งที่มาชัดเจนนะครับ ประวัติที่มาชัดเจนนะครับ ประวัติการสร้าง ประวัติที่มานะครับ ประวัติคนได้รับนะครับ แล้วก็ตัวผมนะครับ ชัดเจนนะครับ ชัดเจนทุกจุดนะครับ EP นี้นะครับ ผมก็มีสองเกจินะครับ ของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เล่มซ้ายนะครับ เป็นหลวงพ่อรุ่งนะครับ วัดหนองสีนวลนะครับ ส่วนชิ้นขวานะครับ เป็นตะกรุดของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ สุดยอดเกจิอมตะเถราจารย์นะครับ แห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ หรือเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อเดิมนะครับ หรืออีกหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ได้ไปเรียนวิชากับท่านนะครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ EP นี้นะครับ ผมก็จะมาทำสองชิ้นนะครับ วัตถุมงคลจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งนะครับ มีดหลวงพ่อรุ่งนะครับ วัดหนองสีนวลนะครับ เล่มนี้ก็ประมาณ 11 นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูภายในก่อนนะครับ นี่นะครับ ตอกลายกนกเปลวเพลิงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไม้เลื้อยนะครับ สุด ๆ เลยนะครับ เล่มนี้นะครับ แต่ละเล่มที่ผมเอามานี่คือไม่ได้เห็นง่าย ๆ นะครับ เป็นของที่ผมเก็บอยู่จริง ๆ นะครับ ที่ผมเก็บสะสมอยู่จริง ๆ นะครับ แล้วบางเล่มคือผมพกติดตัวนะครับ ใช้งานจริง ๆ นะครับ นี่นะครับ หลักการพิจารณา เหมือนมีดทุกเล่มที่ผมพูดเลยนะครับ ต้องเก่านะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้เก่าแล้วสภาพดีนะครับ เก่าแล้วต้องสภาพดีด้วยนะครับ มีดของผมอะ คือมีดของผมนี่คือคัด พูดตามตรงคือคัดมาแล้วทุกเล่มนะครับ คือผ่านตาผมมาแล้วทุกเล่ม ทุกเล่มนะครับ ก่อนที่จะขึ้นมาทำวิดีโอให้ทุกคนได้รับชมนะครับ แล้วก็มาชี้จุดให้ดูนะครับ คือชัวร์ทุกชิ้นชัวร์ทุกเล่มนะครับ ทุกวัตถุมงคลที่ผมมาขึ้นมาให้ชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางพระงาแกะมีดหมอนะครับ ตะกรุด พระรูปหล่อนะครับ เสื้อยันนะครับผ้ายันคือทุกชิ้นนี่ชัวร์หมดนะครับ ผ่านตาผมทุกชิ้นนะครับ เพราะเป็นของที่ผมเก็บสะสมอยู่จริง ๆ นะครับ แล้วมีอีกหลาย ๆ ชิ้นเลยนะครับ ที่จะทำตามมานะครับ ใน EP ต่อไปนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ต่อกระหนกไม้เหลือเป็นกระหนกนะครับ อันนี้ก็ต่อเป็นพยันพระคาถานะครับ ยันพระคาถานะครับ ตัวนี้ก็ต่อเป็นกระหนกเปลวเพลิงนะครับสองฝั่งเลยนะครับ สุดๆเลยนะครับ สันนี่หนา 6 มิลนะครับ หายากนะครับที่สันหนาๆอย่างนี้ตะกรุด 9 ดอกนะครับ นี่นะครับ เป็นที่ต้องการเลยนะครับ เป็นตะกรุด 9 ดอกอย่างนี้นะครับ ตะกรุด3กษัตริย์นะครับ เงินทองหน้านะครับ3กษัตริย์คืออะไรนะครับ หลายๆคนที่เพิ่งมาเริ่มสะสมก็ยังจะงงอยู่นะครับ คือ3กษัตริย์คืออะไรนะครับ กษัตริย์ไหนหรือเปล่านะครับ <laughs> นี่นะครับ กษัตริย์แรกนี่คือเงินนะครับ เงินนี่คือเงินแท้ๆนะครับ ทองนี่ก็ทองแท้ๆนาคแท้ๆหมดนะครับนี่นะครับ เงินทองหน้าคืออย่างนี้นะครับ อันนี้คือ3กษัตริย์นะครับ ถ้า2กษัตริย์ก็จะเป็นเงินกับนาคนะครับ ไม่มีทองนะครับ อันนั้นก็จะอยู่ในมีดด้ามงานะครับ ผมก็จะมาทำนะครับ ด้ามงาฝักงานะครับ อันนี้ผมจะทำด้ามไม้ก่อนนะครับ หลวงพ่อรุ่งนะครับ เป็นเล่มแรกในช่องของผมนะครับ ที่จะลง EP นะครับ เป็นหลวงพ่อรุ่งนะครับ กับตะกรุดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ เล่มนี้สุดๆเลยนะครับ ของหลวงพ่อรุ่งนะครับ จัดว่าเด็ดเลยนะครับ เล่มนี้ ธรรมชาตินี่จัดมากเลยนะครับ ดูนะครับ สันหนา6มิลนี่หายากนะครับ คนต้องการนะครับแบบนี้ โลหะนะครับเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะหลวงพ่อรุ่งหลวงพ่อเดิมหรือหลวงพ่ออะไรนะครับ ถ้าทันหรือว่าสร้างในยุคนั้นแล้วเป็นมีดเก่าจริงๆนะครับ โลหะนี่จะเก่านะครับ จะเก็บดีขนาดไหนเก่านะครับดูนะครับ ใบนี้เป็นเหล็กดีนะครับ หนามากนะครับ หนา6มิลนะครับเนี่ยสันตรงนี้หนา6มิลนะครับ เฉพาะใบนี้6นิ้วนะครับ6นิ้วครึ่งนะครับรวมด้ามและฝักนี้ประมาณ11นิ้วนะครับ นี่ก็เป็นโลหะเห็นไหมครับ ตรงหัวตรงท้ายนี่โลหะนี่เก่าหมดเลยนะครับ พิจารณาง่ายเลยนะครับ มีดอย่างนี้นะครับ มีดนี้สร้างขึ้นประมาณยุคสงครามโลกครั้งที่2นะครับ อันนี้ประวัติชัดเจนนะครับ สร้างขึ้นพร้อมเหล็กขาวนะครับ มีดนี้นะครับ เหล็กขาวของหลวงพ่อรุ่งนะครับ เห็นไหมครับ เก่าทุกจุดนะครับ ไม่มีตรงไหนใหม่เลยนะครับ เห็นไหมครับ มีดอย่างนี้คือมีดดูง่ายนะครับ เล่นง่ายเลยนะครับ มีดอย่างนี้ สะสมมีดแนะนำสะสมมีดอย่างนี้นะครับ เพราะว่าดูง่ายนะครับ แล้วปลอมน้อยนะครับ ปลอมห่างนะครับ ถ้าคนปลอมนี่ปลอมห่างนะครับ มีดยุคต้นอย่างนี้นะครับ นะครับ มีดผ่านกาลเวลามา 80-90 ปีนะครับ ดูหวายนะครับ หวายนี่เก่านะครับ ที่เป็นมีดที่เป็นฝักกับหวายเดิมๆผมก็ทำไว้หลายเล่มแล้วนะครับ จะสังเกตได้นะครับว่าหวายทนมากนะครับ จะผ่านมา 90-80 ปีหวายก็ยังทนนะครับ ถ้าไม่ได้ไปเกี่ยวไปโดนอะไรนะครับหวายก็ยังอยู่นะครับ ดูไม้นะครับ หมดยางหมดแล้วนะครับ อันนี้คือไม้ก็ฝักเดิมๆด้ามก็ฝักเดิมๆครับ ดูสีนะครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับ ดูการเซาะร่องนะครับ อันนี้คือมีดใช้มาจริงๆนะครับ อันนี้เป็นมีดพกจริงๆนะครับ อันนี้เป็นมีดเหน็บพกติดตัวนะครับ อันนี้ผมได้มาจากชาวบ้านแถวหนองสีนวลนะครับ เห็นไหมครับ ต้องเก่าอย่างนี้นะครับ เก่าแล้วต้องสภาพดีนะครับ มีดเนี่ยผมมาให้ดูทุกเล่มนี่เก่าแล้วสภาพดีหมดทุกเล่มเลยนะครับ ถึงยุคนะครับแบบนี้แล้วยิ่งเป็นตะกรุดสามกษัตริย์9ดอกอย่างนี้นะครับ ยิ่งตะกรุดเยอะยิ่งนิยมนะครับ เป็นที่นิยมของนักสะสมนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ปกติจะเจอแต่ตอกตะกรุดนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นตะกรุดเล็กๆนะครับ อันนี้ตอกใหญ่เลยนะครับ ตรงสันนี่ก็มีตอกลายกระหนกอีกนะครับ มายันปลายนี่นะครับ มายันสุดเลยนะครับ ตั้งแต่โคนตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ มีดเล่มนี้สร้างในยุคสงครามโลกครั้งที่2นะครับ พร้อมเหล็กขาวนะครับ เพราะในยุคนั้นหลวงพ่อรุ่งมีหลายช่างนะครับในตีมีดนะครับ สงครามโลกครั้งที่2ทางหลวงพ่อรุ่งนะครับ จะทำวัตถุมงคลให้คนออกไปในสงครามเนี่ยออกไปรบนะครับ เยอะนะครับ ไม่ใช่มีดอย่างเดียวนะครับ ตะกรุดอะไรก็มีนะครับ ผมก็จะมาทำนะครับ เพราะว่าช่างในยุคสงครามโลกตอนนั้นมีหลายช่างนะครับ ที่ตีมีดให้หลวงพ่อรุ่งนะครับ แล้วก็จะส่งให้หลวงพ่อรุ่งปลุกเสกนะครับ เพราะในสมัยนั้นโจรเยอะนะครับ โจรไม่ว่าจะเป็นโจรคุณไสยมนต์ดำนะครับ ภูตผีปีศาจนะครับก็เลยนิยมพกมีดหลวงพ่อรุ่งนะครับ ในการพกติดตัวนะครับ เพราะว่าโจรเยอะมากนะครับ ในยุคนั้นสงครามโลกนะครับ เพราะคนนอกเข้าคนในออกเยอะนะครับ คนมากหน้าหลายตานะครับ เข้ามาเลยต้องพกวัตถุมงคลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณไสยอะไรด้วยนะครับ เพราะว่าในยุคนั้นก็มีนะครับ คนเข้าป่าเข้าอะไรนะครับ ล่าสัตว์เจอสิ่งลี้ลับนะครับ พกไว้ป้องกันมนต์ดำอวิชชานะครับ อย่างนี้ไสยศาสตร์นะครับ หลวงพ่อรุ่งนี่กันแก้ได้หมดนะครับ เก่านะครับ ทุกจุดที่ผมชี้ให้ดูนี้เป็นจุดที่ต้องพิจารณานะครับ ในการจะเช่านะครับ หรือการจะศึกษานะครับ วัสดุทุกจุดนี้ต้องเก่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยนะครับ นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้วย ไม่ว่าจะเป็นใบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคั่งนะครับ นี่นะครับ เป็นจุดจดได้จดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นจุดสำคัญเลยนะครับ ที่หลักๆเลยนะครับ ที่ต้องดูนะครับ 1นะครับ ถ้วยโลหะนะครับ ว่าเก่าถึงยุคหรือเปล่านะครับ 2นะครับ ด้ามนะครับ นี่นะครับ โลหะด้าม เห็นไหมครับ ดูใต้เก่านะครับ ดูตรงใต้ตูดนะครับ ตรงนี้ก็ข้างในนี้น่าจะอุดมวลสารไว้อีกนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะมีเกศาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าบางเล่มก็มีนะครับ บางเล่มก็มีจีวรนะครับ บางเล่มก็มีตะกรุดนะครับ แต่ว่ามีตะกรุดตรงนี้แล้วนะครับ จะมีตะกรุดอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นพวกตะกรุดทองคำหรือเป็นตะกรุดเงินนะครับ จะอุดไว้ข้างในด้ามนะครับ ก่อนอุดก็จะปลุกเสกนะครับ แล้วก็จะอัดไว้นะครับ แล้วก็โลหะปิดนะครับ แล้วก็จะจารมือนะครับ สุดๆเลยนะครับ เล่มนี้ของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ผมว่าจัดมากเลยนะครับ เล่มนี้ของหลวงพ่อรุ่งนะครับ เพราะส่วนมากผมจะทำแต่หลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นเล่มแรกในช่องของผมนะครับ ที่จะทำหลวงพ่อรุ่งนะครับ และเป็นเล่มที่หาชมได้ยากและสวยมากนะครับ อันนี้ของเก็บผมเลยนะครับ แต่ละเล่มนี้คือ อันนี้มีดไม่ได้เปิดคมนะครับ เป็นมีดที่พกติดตัวนะครับ ได้มาจากชาวบ้านแถวหนองสีนวลนะครับ อันนี้เป็นมีดพกติดตัวนะครับ น่าจะเป็นพกกันคุณไสยนะครับ หรือทำพวกน้ำมนต์นะครับ จุดที่ผมบอกที่ต้องสังเกตนะครับ ก็จะมีถ้วยโลหะนะครับ มีคั่งนะครับ ตรงนี้นะครับ เรียกว่าคั่งนะครับ ในถ้วยตรงนี้นะครับ ว่าเก่าหรือเปล่า แห้งหรือเปล่านะครับ ถ้ามีรอยมาใส่ใหม่แสดงว่ามีดทำมาใหม่นะครับ 2นะครับ ด้ามนะครับ ด้ามนี่สีต้องแห้งเก่านะครับ จุดที่3นะครับ ฝักนะครับ นี่นะครับ ฝักก็ต้องสีสม่ำเสมอกับด้ามนะครับ เพราะว่าทำมาจากไม้เดียวกันนะครับ วัสดุเดียวกัน อยู่ในยุคเดียวกันนะครับ ต้องเก่าเสมอกันนะครับ ต่อไปนะครับ นี่นะครับ หวายนะครับ หวายต้องเก่านะครับ มีดผ่านเวลามา 90 ปีนะครับ ผ่านอายุการใช้งานมา 90 ปีนะครับ นะครับ นี่ก็เป็นหลักการพิจารณาง่ายๆเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับ แต่มันต้องละเอียดกว่านี้นะครับอันนี้เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าคนมีประสบการณ์หรือผ่านมีดมาเยอะๆนะครับ ดูแค่นี้ก็จะรู้นะครับ แต่ว่าถ้าคนที่เพิ่งเริ่มสะสมนี่ต้องให้มันละเอียดกว่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าจุดอื่นก็ต้องสังเกตนะครับ ใบมีดอะไรอย่างนี้ครับ การตอกลายนะครับ ว่าใช่หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับเก่ามากนะครับ ดูนี่การเซาะร่องนะครับ เก่าสุดๆเลยนะครับเล่มนี้ ยุคสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ไม่หาไม่ง่ายนะครับ หลวงพ่อรุ่งที่จะสวยๆแบบนี้นะครับ ส่วนมากจะเจอแต่เล็กๆนะครับ เป็นใบข้าวนะครับ เป็นใบเหล็กขาวนะครับ ที่สร้างมาพร้อมกันนะครับ ในสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ครับมาชิ้นต่อไปนะครับ <coughs> เป็นตะกรุดนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่หายากนะครับ ที่หาแท้ๆนะครับ หายากนะครับ ตะกรุดหลวงปู่ศุขนะครับ ตะกรุดหลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับ อมตะเถราจารย์นะครับ หรือเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อเดิมนะครับ หรือหลวงพ่อรุ่งนะครับ หรือเกจิอีกหลาย ๆ ท่านนะครับ หายากนะครับไซส์นี้นะครับ ครับจะมีรอยจานด้วยนะครับ แต่ในกล้องไม่น่าจะเห็นนะครับ ต้องเอากล้องส่องนะครับ จะมีรอยจานนะครับ ตรงตัวนอกตะกรุดนี้จานนูนเลยนะครับ หลวงปู่ศุขเป็นคนจานแล้วก็ปลุกเสกนะครับ ที่จริงชิ้นนี้ใช้มานะครับ อันนี้ได้มาคนละที่นะครับ อันนี้ได้มาจากลูกศิษย์คนใกล้ชิดของหลวงปู่ศุขนะครับ วัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับ จริง ๆ เขาใช้อยู่นะครับ จริงๆจะมีเชือกนะครับ แต่ว่าเก่าจนขาดแล้วนะครับ นะครับ มีเชือกเห็นไหมครับ รอยว่าผ่านการใช้งานมานะครับ แล้วก็มีรอยจานนะครับ อันนี้ได้มาจากศิษย์คนใกล้ชิดนะครับลูกศิษย์คนสนิทนะครับ ของหลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับ ชิ้นนี้ผมได้มาจากนครสวรรค์นะครับ ได้มาจากคนเก่าแก่เลยนะครับ นี่นะครับ ตะกรุดม้วน ม้วนหลายอันนี้เลยนะครับ หลายทบเลยนะครับ หลายรอบมากนะครับ สุดยอดเลยนะครับสองชิ้นนี้สุดยอดในความหายากเลยนะครับ ทั้งตะกรุดหลวงปู่ศุขนี่หาแท้ๆยากนะครับ แล้วหลวงพ่อรุ่งด้วยนะครับ มีดที่สมบูรณ์แล้วสวยอย่างนี้นะครับ สุดๆเลยนะครับ ตะกรุดเก้าดอกสามกษัตริย์นะครับ นี่ครับถ้วยโลหะถึงยุคแน่ๆนะครับ อันนี้หลวงพ่อรุ่งปลุกเสกนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นคนที่ศรัทธาหลวงพ่อรุ่งนะครับ อันนี้เขาก็ได้ตกทอดมาจากต้นตระกูลนะครับ บรรพบุรุษเขานะครับ ก็ถึงส่งต่อมาถึงรุ่นเขานะครับ แล้วผมก็ได้มานะครับ หลวงพ่อรุ่งนะครับ เล่มนี้ตอกลายกนกเปลวเพลิงนะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นไม้เลื้อยนะครับ เป็นพวกกนกไม้เลื้อยนะครับ ตอก ผมเพิ่งเคยเจอเล่มแรกนะครับ ที่ตอกตรงนี้นะครับ ตอกตรงสันนะครับ อันนี้สันหนา 6 มิลนะครับ ยิ่งหายากเลยนะครับ สุดๆเลยนะครับ สองชิ้นนี้นะครับ ตั้งแต่ยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับ อันนี้คือมีดสมบูรณ์มากนะครับ ดูนะครับ ฝักกระด้ามเดิมๆนะครับ จะหามีดสมบูรณ์อย่างนี้หายากนะครับ ปัจจุบัน เพราะว่าส่วนมากมีดผ่านกาลเวลามานี้ก็จะชำรุดเสียหายไปหมดแล้วนะครับ หรือว่าไม่งั้นก็จะถูกเก็บ <coughs> ถูกทางคนที่ศรัทธาหลวงพ่อรุ่งนะครับ หรือว่าลูกศิษย์คนที่ศรัทธาหรือบูชามากๆ เขาก็จะเก็บไว้หมดแล้วนะครับ ไม่มีมาออกต่อแล้วนะครับ หรือว่ามาปล่อยบูชาแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้หายากแล้วนะครับ วัตถุมงคลของเกจินะครับ ของไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อรุ่ง หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อกันนะครับ หลวงพ่อเชื้อ หลวงพ่อโมนะครับ หลวงพ่ออ๋อย หลวงพ่อโอนนะครับ หลวงพ่อโอนนะครับ คือหายากแล้วนะครับ ที่เป็นแท้ๆและทันนะครับ ส่วนมากจะเป็นมาย้อนยุคนะครับ ในการทำนะครับ อันนี้คือผมก็ไม่มีนะครับ เพราะว่าผมเล่นแต่ของที่ทันตอนเกจิท่านนั้นๆอยู่นะครับ หลังท่านมรณภาพแล้วคือผมไม่ได้เช่าหรือบูชาไว้เลยนะครับ ผมบูชาของที่ทันท่านปลุกเสกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีดหลวงพ่อรุ่งนะครับ หรือตะกรุดหลวงปู่ศุขนะครับ อันนี้คือทุกชิ้นนี่คือได้รับมาจากมือทางหลวงปู่ศุขกับหลวงพ่อรุ่งทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าประวัติชัดเจนนะครับ ผมได้มาจากบ้านลูกศิษย์คนใกล้ชิดนะครับ ประวัติชัดเจนนะครับ ไม่มีมาของย้อนหลังหรือของย้อนยุคมาทำวิดีโอนะครับ ของทุกชิ้นนี่มีธรรมชาติชัดเจนนะครับ ดูง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดนะครับ นี่ครับ เนื้อตะกั่วอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้ามไม้ฝักไม้หลวงพ่อรุ่งนะครับ หายากแล้วนะครับ สุดๆแล้วนะครับ ของเกจิ ไม่ว่ายิ่งเป็นหลวงปู่ศุขนี่ยิ่งหายากนะครับ แท้ๆนี่หายากมากนะครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เป็นเกจิหรืออมตะเถราจารย์นะครับ สุดยอดแห่งวัตถุมงคลนะครับ เพราะสุดยอดแห่งเครื่องรางนะครับ ที่สุดนะครับ คือ หาของแท้ๆยากนะครับ และสภาพสมบูรณ์นะครับ ชิ้นนี้เชือกเดิมๆผมไม่ได้มานะครับ เพราะว่าเชือกขาดไปแล้วนะครับ ได้มาแต่ตัวตะกรุดนะครับ ได้มาแต่ตัวตะกรุดนี่ก็โอเคสุดๆแล้วนะครับ ยิ่งถ้าได้เชือกมาด้วยนี่ก็จะพิจารณาง่ายเลยนะครับสำหรับคนที่ติดตามผมนะครับ เพราะว่าเวลาเจอจะได้แยกออกนะครับ ลายมือการตอกไม่ว่าจะเป็นของหลวงพ่อรุ่งนะครับ หรือลายมือการจารนะครับ ที่ตัวตะกรุดของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ EP นี้ก็คร่าวๆนะครับสำหรับวัตถุมงคล 2 ชิ้นนะครับ ของหลวงพ่อรุ่งกับหลวงปู่ศุขนะครับ ก็เป็นหลักการพิจารณาเบื้องต้นนะครับ มีดหลวงพ่อรุ่งก็เป็น EP แรกด้วยนะครับ ที่ผมทำเกี่ยวกับมีดหลวงพ่อรุ่งนะครับ เพราะว่ามีดหลวงพ่อรุ่งนี่หายากนะครับ ที่สภาพสมบูรณ์และสวยๆนะครับ ครับ ถ้าใครเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ ผมก็รบกวนช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ หรือใครสนใจนะครับ มีเรื่องราวหรือวัตถุมงคลแปลกๆนะครับ จะส่งมาให้ผมชมนะครับ ก็ส่งมาที่ ID Line ผมนะครับ 0989315050 นะครับ หรือติดต่อผมมาโดยตรงนะครับ 0989315050 นะครับ EP นี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ